เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNews Roundup 15:05 น.ประธานหอการค้าไทยย้ำไม่เห็นด้วยล็อกดาวน์ทั้งประเทศสกัดโอไมครอน แนะใช้มาตรการเฝ้าระวังเข้มข้นจำกัดเฉพาะจุด 15:27 น.สุพัฒนพงษ์เผยที่ประชุมกพช.เห็นชอบนำเงิน Take or Pay แหล่งก๊าซเมียนมา 13,600 ล้านบาท หนุนลดค่า FT ช่วยประชาชนช่วงโควิด -19 15:30 น.สรัลรัศมิ์เจนจาคะกราบขอพรหลวงปู่เสือ พร้อมบนให้ชนะเลือกตั้งจะแก้บนด้วยผลไม้ 9 อย่างไข่ต้ม 999 ฟอง 15:43 น.ศาลแขวงเชียงใหม่พิพากษาลงโทษรองอธิบดีผู้พิพากษาคดีเมาแล้วขับชนรถ3ล้อ 4 ข้อหาปรับ 14,500 บาท พร้อมพักใบอนุญาตขับขี่ 6 เดือน ล่าสุด 15:58 น.ร้านอาหารตามสั่งติดป้ายขึ้นราคาเมนูหมูอีก 5-10 บาท กะเพราหมูกรอบจานละ 50 บาท หลังเนื้อหมูแพงต้นทุนพุ่ง วอนรัฐบาลเร่งดูแล เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNews Roundup